นี่พี่จะต้องไปแล้วจริงๆเหรอพี่บอส
ใช่จ้ะพอดีพี่มีงานด่วนเข้ามาพี่ก็เลยต้องรีบไปอ่ะ
แบบนี้หนูก็คิดถึงพี่แย่เลยอะดิ หนูยังอยากอยู่กับพี่อยู่เลยอะ
โอ้งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวหนูมานั่ง
อ้าวพี่บอส
มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ พอดีว่าหนูเพิ่งนึกได้ว่าหนูลืมปิดน้ำในครัวโอ้ยหนูนี่มันขี้ลืมจริงๆเลยอะ
โอเคงั้นหนูไปปิดน้ำนะเดี๋ยวพี่ทำงานก่อน
โอเคค่ะงั้นก็ขับรถดีๆนะบ๊ายบาย เดี๋ยวก็รู้ ว่างานที่พี่ทำเนี่ย มันเป็นงานอะไรกันแน่ กลับมาแล้วเหรอคะที่รัก
ใช่จ้ะ
ไหนวันนี้ทำงานเป็นไงบ้างคะ
ก็เหนื่อยนิดหน่อยแต่ก็ดีนะว่าแต่ หนูมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็วันนี้หนูไม่รู้เป็นอะไรอ่ะหนูฟุ้งซ่านทั้งวันเลยแล้วก็ใจลอยด้วย แต่ว่าหนูมีข่าวดีจะบอกพี่ด้วยนะ
ข่าวดีเหรอข่าวดีอะไรอ่ะ
เซอร์ไพรส์2 ขีดแล้ว
หนูท้องเหรอ อ๋อคือพี่หมายความว่ามันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับพี่มากเลยนะงั้นพี่ว่าพี่ต้องรีบโทรหาแม่แล้วแหละแม่พี่คงดีใจมากแน่เลยเดี๋ยวพี่ขอตัวไปคุยโทรศัพท์กับแม่กันนะไป
เฟิร์น
ว่าไงตั๊ก
นี่เธอเป็นอะไรเหรอ
อ๋อ พอดีฉันหกล้มที่ยิมมา
อ๋อเหรอ แต่เธอบอกฉันว่าเธอไปทำเล็บไม่ใช่หรือไง
เออใช่ ร้านทำเล็บอะมันอยู่ใกล้ยิมมาฉันพูดผิด
อ๋อ เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิเฟิร์น ฉันว่าวันนี้เนี่ยฉันจะชวนเธอกับแฟนของเธอมากินข้าวที่บ้านฉันหน่อยอะ
ขอโทษนะตั๊กวันนี้คงจะไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันติดธุระอะ
แต่ว่าฉันท้องแล้วนะ นี่ฉันพูดจริงนะเนี่ย งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวฉันเนี่ยไปซื้อของมาเตรียมทำกับข้าวไว้เธอกับแฟนเธอมากินตอนเย็นไว้เจอกันนะจุ๊บจุ๊บ
ท้องได้ไงวะ
สวัสดีครับ
อ้าวคุณไฟเฟิร์นเข้ามาก่อนสิคะ ที่รักดูสิวันนี้บ้านเรามีแขกมาด้วยนะ
อ๋อ พี่เห็นแล้ว นี่น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่ๆเลยใช่ไหมครับ
เราขอแสดงความยินดีกับสมาชิกใหม่ของบ้านนายด้วยนะนี่เรามีของมาฝากด้วย
ขอบคุณครับ
เออ แล้วผมก็คิดว่าอันเนี้ยจำเป็นสำหรับคุณด้วย
โหที่รักดูสิ มีกล้องวงจรปิดสำหรับเด็กด้วย หนูว่ามันจำเป็นสำหรับเราเลยแหละ
ดีมากเลย นี่ผมรู้สึกยินดีมากเลยนะที่มีเพื่อนบ้านแบบคุณเนี่ยเฮ้ยกำลังกินข้าวอยู่พอดีมากินข้าวด้วยกันสิ
ใช่ เข้าไปนั่งก่อนสิ
กำลังหิวอยู่พอดีแหละ
ไปเชิญครับตามสบายเลยนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ก็เมียของคุณยืนการให้ฉันมา
ชิบหายแล้ว <laughs> ทำตัวเหมือนบ้านตัวเองเลยนะครับ มา
ผมคิดแบบนั้นเหมือนกันนะจะไว้บนสวนอ่ะ
พูดจริงเหรอจริงดิ
มาทุกคน วันนี้เนี่ยที่ฉันเชิญทุกคนมา ก็เพราะว่าฉันมีเรื่องสำคัญที่อยากจะบอกทุกคนด้วย
เดี๋ยวนะนี่มันมีเรื่องอะไรสำคัญกว่าไอ้ตัวเล็กในท้องอีกเหรอ
<laughs> มีสิคะ ก็เด็กในท้องเนี่ยไม่ใช่ลูกของพี่
ฮะ แล้ว ลูกใคร
ลูกคุณไฟค่ะ
ฮะ
นี่มันเรื่องอะไรพี่ไฟ
ที่รักมันไม่ใช่เรื่องจริงนะเธอกำลังโกหกอยู่อะ
แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็คบกันมาได้จะเกือบปีหนึ่งแล้วอ่ะฉันก็เลยอยากจะบอกความจริงให้ทุกคนได้รู้เลย
นี่คุณทำแบบนี้เพื่ออะไรอะฮะ
แล้วคุณสองคนล่ะมีความลับอะไรจะบอกพวกเราบ้างไหม
<laughs> เดี๋ยวนะ คือพี่เนี่ยไม่เคยมีความลับอะไรกับหนูแม้แต่เรื่องเดียวเลยจริงๆ
ตั๊กนี่เธอพูดเรื่องอะไรอยู่หรอ
โอ้โหไม่เอาน่ะเฟิร์นนี่เธอคิดว่าฉันไม่รู้เหรอว่าเธอแอบคบกับพี่บอสอยู่
<laughs> ทุกคนใจเย็นก่อนนะคือ หนูพูดอะไรมั่วซั่วไปหมดแล้วเนี่ย
ตั๊กนี่เธอพูดเรื่องอะไรอ่ะฉันคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันซะอีกอ่ะ
ผมขอโทษนะทุกคนสงสัยตั๊กเขาน่าจะฮอร์โมนสวิงก็เลยเผลอพูดอะไรออกไปโดยที่ไม่ทันได้คิดอ่ะขอโทษนะ
ฉันขอไปล้างหน้าก่อนนะคะ
นี่ตั๊ก เล่นบ้าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสิพี่บอส นี่พี่ไม่คิดจะทำอะไรหน่อยเหรอ
ถ้าคืนหนูทำนิสัยบ้าๆแบบนี้นะพี่จะ ไม่ให้หนูเลี้ยงลูกเลย
พี่บอสอย่าเพิ่งไปสิหนูขอโทษหนูผิดไปแล้วอ่ะพี่
พี่จะไปเอาผ้าขนหนูให้เฟิร์น
พี่บอสหนูขอโทษ
ผมว่าที่เขาพูดเมื่อกี้ก็ถูกนะครับ คุณดูเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงมากเลยอะ
คุณไฟท์ชนแก้วกันดีกว่าค่ะ
นี่คุณ ถ้าคุณยังทำแบบนี้อีกเนี่ย คุณบอสเขามีสิทธิ์ที่จะเลี้ยงลูกเพียงฝ่ายเดียวเลยนะ
นี่ ฉันว่าคุณเนี่ยกำลังเข้าใจฉันผิดอยู่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยฉันเป็นคนปกติมากเลย แล้วฉันก็มีอะไรจะให้คุณดูด้วย นี่ค่ะ
นั่นกล้องวงจรปิดเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่บอส เมื่อกี้พี่ได้ยินใช่ไหม มันรู้หมดแล้วว่าเราแอบคบกันอะ
เบาๆนะ หนูเชื่อใจพี่ ปล่อยมันบ้าไปคนเดียวเลย ไม่มีใครเชื่อมันหรอก เชื่อพี่
เออ ก็จริงของพี่ แต่หนูก็ยังไม่อยากเลิกกับพี่ไฟตอนเนี้ยเพราะว่าหนูยังได้เงินมันมาไม่หมด
ที่รัก หนูวางใจพี่นะ หนูยังสามารถใช้ชีวิตตามปกติได้ แต่ตอนนี้หนูร้องไห้เมื่อกี้ ดีมากเลยนะ อยากฟังอีกสักรอบได้ไหม ขอแบบดังๆ
นี่ พี่เป็นอะไรอ่ะ
ก็นี่ไง
เวรแล้วไง
นี่หนูคบกับพี่เพราะเรื่องเงินแค่นั้นเหรอฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่ไฟ
หนูเตรียมตัวหาบ้านใหม่ได้เลย พี่ให้คนเอาของของหนูเนี่ยทิ้งไว้หน้าบ้านละ
อ๋อ แบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ เราสองคนก็จะไม่ต้องไปกินกันลับๆล่อๆไงดีไหม
หมายถึงหนูกับพี่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ไงคะ
ทุกวันนี้พี่ยังขอเงินเมียพี่อยู่เลย
แล้วไงคะ
ใครเขาจะไปอยู่กับแมงดาอย่างพี่ แม่หนูไม่ได้สอนให้กัดก้อนเกลือกิน
เฟิร์น
พี่บอส พี่ก็ไปเก็บข้าวของแล้วก็ออกจากบ้านนี้ไปได้เลยนะ
นี่ หนูคิดว่าหนูจะกำจัดพี่ได้ง่ายๆเหรอ อย่าลืมสิ หนูมีลูกกับพี่อยู่นะ
โอ๊ย โทษทีนะพี่บอส ไอ้เรื่องท้องเนี่ย หนูก็แค่เอามาหลอกพี่เฉย
คะ สรุปหนูไม่ได้ท้องเหรอ
ๆก็ใช่ไง แล้วตอนนี้เนี่ย หนูก็โสดแล้วด้วย
โถ่เอ้ย
ขอบคุณนะครับ ที่ทำให้ผมตาสว่างอะ
ค่ะ
ผมไม่รู้ว่า จะตอบแทนคุณยังไงดีอะ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่คุณเนี่ยอยู่ดื่มเป็นเพื่อนฉันก็พอแล้ว
งั้น เรามาชนกันดีกว่า
ชนค่ะ